เราไปเก็บตกคนกลุ่มนี้ก่อน นะครับ ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนมีจำนวนทรัพย์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มาดูครับว่าถ้าเกิดเขาสมมติเขาเป็นคนยากจน และเข้าเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการเขาก็ควรจะได้บัตรสวัสดิการไปเลย เพราะคนกลุ่มนี้ถ้าถูก อะไรนะ ถ้ามีรายได้มีถึงเกณฑ์มีอะไรเงี้ยแล้วดีแคลร์ว่าเขาเป็นคนยากจนเขาควรจะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าคนที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่ควรเคยคนละครึ่งเพราะคุณไม่มีเงินจะไปโคเพหรอกมันคนละ concept กันเลยนะครับ ก็ถ้าเราหาตัวตนให้เจอก่อน ซึ่งเป็นเรื่องดีนะ ก็ไปหาตัวตนให้เจอ ถ้าเหมาะกับบัตรสวัสดิการก็ เข้าบัตรสวัสดิการไปเลย เดี๋ยวเราจะลงทะเบียนเร็วๆนี้อยู่แล้วนะครับ
แปลว่าเราจะทำควบคู่กับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการเลยไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ครับ
เตรียมลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการสำหรับรายใหม่ทั่วประเทศ ใครที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ฟังด่วนเลยค่ะ และเดินหน้าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 ไปพร้อมๆกัน ซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน จะเข้าถึงสวัสดิการจากทางภาครัฐได้ง่ายขึ้น โดยจะมีการเปิดช่องทาง ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการ และก็ในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วย ลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายใหม่ฟังด่วน ส่วนรายเก่าข่าวดีมากๆเลย ไม่ต้องลงทะเบียน แต่จะนำรายชื่อไปคัดกรองว่าท่านจะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี 2569 หรือไม่ เงื่อนไขหลักเกณฑ์ฟังด่วนเลยค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยตอนนี้ค่ะ ในส่วนของการเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนจากทางกระทรวงการคลังสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่นะคะ ซึ่งจะมีการแบ่งการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนออกเป็น 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มเดิมที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว 14.5 ล้านคนค่ะ ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนในปัจจุบันไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ โดยทางรัฐบาลจะนำข้อมูลไปพิจารณาทบทวนหลักเกณฑ์ใหม่ทุกคนเลยนะคะ หากใครได้สิทธิ์ก็ใช้จ่ายแบบจุกๆ ไม่มีสะดุดใครไม่ได้รับสิทธิ์ก็ถือว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2569 นั่นเองค่ะ ส่วนรายใหม่ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการหรือว่าลงทะเบียนไปแล้วพลาดสิทธิ์ในครั้งที่ผ่านมา ก็สามารถมาลงทะเบียนใหม่แล้วก็เตรียมลงทะเบียนได้เลยนะคะ เตรียมความพร้อมคุณสมบัติดังนี้เบื้องต้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะคุณผู้ชม 1 ท่านต้องมีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครัวเรือนไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี มีทรัพย์สินเงินฝากสลากพันธบัตรไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่ทางกระทรวงการคลังเขากำหนด ต้องไม่มีบัตรเครดิต แล้วก็วงเงินกู้ที่อยู่อาศัยรวมกันแล้วไม่เกิน 1.5 ล้านบาท และวงเงินกู้ซื้อยานพาหนะ หรือว่ารถยนต์ไม่เกิน 1 ล้านบาทค่ะ คาดว่าจะลงทะเบียนรายใหม่ช่วงเดือนมกราคม 2569 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 บัตรคนจนลงทะเบียนใหม่มาแน่นอน พร้อมกับโครงการคนละครึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ไม่เข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้ที่ไม่เคยเข้าถึงสวัสดิการจากทางภาครัฐนะคะ
เดี๋ยวขอไปดูนะครับ ก็ทางนายกก็ให้นโยบายมันมีวิธีแหละมีวิธี
รัฐบาลเดี๋ยวเรามีหน้าที่ทำ ตุ๊กตาขึ้นไปแต่ว่าการตัดสินใจก็ต้องเป็นเรื่องนโยบายนะครับอันนี้ยังไม่ได้ฟังท่านนายกแต่ถ้าเกิดท่านพูดก็ต้องเป็นไปตามนั้นเพราะท่านเป็น
พูดถึงว่าเงินที่เหลือในงบประมาณปี69เนี่ยมีอะไรบ้างที่จะดึงมาใช้ได้
นโยบายท่านเป็นคนกำหนดนโยบายถูกไหม ผมว่าเอาละเอียดต้องถามท่านผู้ในการสำนักงบประมาณนะแต่ผมว่าวันนี้ถ้าตามหลัก งบประมาณอะไรก็ตามที่มันไม่ได้อยู่ในรายการที่ อยู่ในพรบงบประมาณปี69เนี่ยมันก็ต้องไปอยู่ในงบกลางอันเดียวที่เป็นเงินที่เหมือนกับ ไม่มีรายการอะไรเฉพาะเจาะจงหยิบมาใช้ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับก็ต้องส่วนนั้น
งบกลางตอนนี้มีเท่าไหร่งบกลาง
ผมต้องถามสำนักงบแล้วผมอันนี้ผมผู้ทำงานสำนักงบเป็นคนคุมแต่ว่าเราตั้งไว้ต้นปีประมาณสัก100,000มั้ง99,000 100,000หาคน เราไปเก็บตกคนกลุ่มนี้ก่อน นะครับว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนมีจำนวนสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ มาดูครับว่าถ้าเกิดเขาสมมติเขาเป็นคนยากจนและเข้าเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการเขาก็ควรจะได้บัตรสวัสดิการไปเลยเพราะคนกลุ่มนี้ถ้าถูก อะไรนะถ้ามีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์มีอะไรเงี้ยแล้วดีแคลร์ว่าเขาเป็นคนยากจนเขาควรจะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วคนที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่ควรค่อยคนละครึ่งเพราะคุณไม่มีเงินจะไป co-pay หรอกมันคนละ concept กันเลยนะครับก็ถ้าเราหาตัวตนให้เจอก่อนซึ่งเป็นเรื่องดีนะก็ไปหาตัวตนให้เจอถ้าเหมาะกับบัตรสวัสดิการก็ เข้าบัตรสวัสดิการไปเลยเดี๋ยวเราจะลงทะเบียนเร็วๆนี้อยู่แล้วนะครับ
แปลว่าเราจะทำควบคู่กับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการเลยไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ครับ
จะได้มีการทบทวน
คือ ใช่คือ
มกราคมใช่ไหมคะพี่โต้ง
ใช่ครับมกราครับ คือเราก็พยายามจะให้ได้ทั่วหน้าสำหรับคนที่ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางอย่างการลงสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่แล้วเนี่ยเขาบอกบางคนมีนาเป็น10 ไร่เลย
ค่ะ
ก็ยังได้คือมีคนจำนวนมากที่เป็นกลุ่มเปราะบางจริง แต่ก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งที่พอเวลามีสิทธิ์แบบเนี้ยก็อยากจะเปราะบาง นะครับเราก็ต้องมาทบทวนสิทธิ์เหล่านั้น
ค่ะ แต่ยืนยันได้ใช่ไหมคะว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการทบทวนอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมแน่
ครับ มีแน่นอน
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะสำหรับการเพิ่มเงินเพิ่มสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ